สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะเอา deck เลวาทีนมาเจอกับ
Deck สวายครับผม เป็นสวายสายRC นะครับ ใช่ครับผม RC Dragon ครับ เดี๋ยว RC ดาก้าครับ
อาหารตีดราก้อน เปิดมาก็
เปิดมาก็เมาอีกแล้ว
<laughs> นะมาเริ่มเลยดีกว่า
โอเคครับ มาอย่างแรกสับกันก่อน การ์ดขาดครึ่งกันเลยทีเดียว
เจอบอกเลยแค่เริ่มเกมผมก็ชนะแล้วเถอะ
อะไรดูพลังชีวิตชักก่อนโถ
นั่น สนามเบี้ยว
เห็นไหมพลังอ่ะมันเหลือล้นจนสนามถึงก็ขยับได้ โอ้โหจบแล้ว
นะ
อ่ะยังเพิ่งชุบ
เฮ้ย
เฮือ
เริ่มหลัง
เริ่มก่อน
อะไรเนี่ย
เลเดอร์แฟก
Leather Flag
แล้วก็สวายครับผม
Legend World นี่ผมชนะแล้วแฟกผมหล่อที่ <laughs>
เนี่ยเอาแฟกระบายสีที่นุ่มนวล
ของ
แฟกกันดูมีรายละเอียดมากไม่เชื่อทุกคนดูฮะ
แฟกระบายสีแจกตามงานแข่งนะ
ยอดอะ
ผมได้มาก็
ระบายด้วยความประณีต
นั่งระบาย
เอาละ
แบบละเอียดยิบ
อยู่แล้วที่ผมต้องเล่นแล้วสินะ
นะเร็ว เร็วเร็ว
รีบไง
ช้า
เนี่ยต้องชาร์จแอนดอร์ไงแล้วดูมือผมมันดีแค่ไหน
มือก็ไม่ต่างกันเนี่ยจะดีตรงไหนเนี่ย
<laughs>
มือเยอะกว่าแล้วไง <laughs> ไม่มีอะไรดีเลย
อ่ะ charge and draw
เดี๋ยวนะ
ว่าไงครับ
สบายใช่ไหม
อือใช่ครับ
ในมือมีการ์ดตัดเวท
เยี่ยม
การ์ดตัดเวท
ซึ่งดาก็สบายนะครับต้องบอกกันเลยว่ามีแต่ monster
ใส่เวทไม่ได้
เด็กนี้ก็มีแต่ item ไม่ใช่ไม่มี monster เนี่ยอย่าง monster มาอยู่เด็กเนี้ย
มี มอนมี4ใบ
อ๋อเอามาฟาร์มใช่ไหม
เอามาฟาร์มของ
ได้เลย
รีบเล่นเถอะมาเราได้
อ่ะ
one turn kill แล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องรีบหรอกคน คอนะฮะร่างแยกแห่งมังกรมารอบิสเกลอบิสเกต
ระวัง
เมื่อการนี้เข้าสนามเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบเพื่อนำการ์ดไปบนสุดจากกองการ์ดเข้าช่อง gauge นะครับแล้วก็นำดราก้อนสโลนหรือบัลลังก์มังกรไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือหรือ monster ที่มีไซส์3สูงกว่าที่มีคำว่า RC ดาฮาก้าในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นเอาขึ้นมือครับแล้วสับกองการ์ดผมทิ้ง แล้วก็ชาร์จหนึ่ง gauge ครับผม จากนั้นก็ค้นหา RC นะครับ RC ดาฮาก้า นั้นมีหลายตัวอย่างมากมาย
เอามาสักตัว
แต่ตัวที่ผม
เดี๋ยวมันก็ตายหมดอะ
ไม่ขู่เหรอขู่เหรอถ้าเป็นขู่โถไม่กลัวหรอก
ขู่ไว้ก่อนเนี่ยเล่นได้ไม่ได้ก็ไม่รู้
นี่ครับผม buddy ของผม
แสบตา ม
มืดอ่ะมืดไหมเห็นไหมในกล้อง
ุมนี้มันแสบตา ในกล้องเห็นชัดอยู่
เนี่ยเดี๋ยวเล่นแสงให้ดู อาการนี้ขึ้นมือนะครับ จากนั้นก็ง่ายๆครับผม buddy call นะครับ เทพสุริยันสวรรค์พินาศอาซีดาฮาก้าชูวานะครับนำ monster หนึ่งใบในสนามชด drop อุ้ยผมขอแยก drop ไปนะครับ เดี๋ยวการ์ดติดกัน แล้วก็จ่าย3 gauge ครับ ไม่นะ
ไม่เท่าไหร่
โอเค แล้วก็ call มาช่องกลางครับผม
เทพสุริยันตอนแรกนึกว่าจะมาเบาแล้ว เอาดิ
<laughs> โอเค
เทพสุริยันก๊อป
ขอแบบ battle ครับ ตีหน้าครับ3คี
ไม่เจ็บเท่าไหร่เจ็ด
ลืม buddy call นะครับ buddy call เป็น21นะครับ อ๋อ
จบเทิร์น
ก็เดี๋ยวผมขอเกริ่นกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อการนี้โจมตีสามารถโจมตี monster ทุกใบเลยนะครับ ใส่ บนสนามคู่แข่งแล้วก็โจมตีเข้าพลังชีวิตคู่แข่งไปเลยเหมือน Shadow Dice ครับ แต่นี่เก่งมาก ครับผม จะจบ turn ครับ
แล้วไงไม่มีมอนอ่ะดิ
<laughs>
มาดอ เอ้ยได้อยู่เนี่ย ชาร์จแอนดอ ได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อ่านว่าอะไรเนี่ย ยิงการ์ด ทิ้งมือหนึ่งจั่วสอง จั่วมาเจออะไรเนี่ย
เยี่ยมไป เยี่ยมไปเลย เนี่ยที่จริง ผมเนี่ย เศร้านะฮะเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีทั้ง gauge แล้วก็ไม่มีทั้งมือเลยมันมีแค่สองใบ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เฮ้ยเหรอ
ใส่ชื่ออะไรนะเรวาทีนซาเวต
เฮ้ยซาเวจว่ะ มันซาเวจขนาดนี้
ทิ้งนี่ทำไมทิ้งผิดไป
จบแล้วทิ้งผิดใบ
เปิดสาม เอาหนึ่งใบเข้าเกต วีรบุรุษหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือลงดอก
ครับผม
เจอแต่อะไรเนี่ย เอาเลยก็ได้ไหม โอเวอร์คิว
นานี้
ทิ้ง ใส่ ไอเทมสองใบจากกองโดยจ่ายคอร์ส
นี่คุณจะปรอหรือ
ใบที่หนึ่ง นั่นตีเท่าไหร่หมื่น
defense 10,000เอง โอ้โอ้ ไม่นะ
ดีไหมเนี่ย ดีไหมเนี่ยมาดูกัน
โอ้โห ตีไม่เข้าอะดิ อย่างนี้ก็แพ้นะสิ <laughs> โคตรเสียเปรียบ
อุ้ยตรงนี้แน่
ดอกดี หากชีวิต
นะตอนนี้แหละ
โอเคหากชีวิตเราถูกโจมตีด้วย monster ที่มี power 10,000 หรือสูงกว่า การนี้ได้รับ defense บวก 20,000 ไม่นับผลจากการ link attack แต่หาก link attack ด้วย monster ที่มี power 10,000 หรือสูงกว่า skill นี้ก็ยังเกิดผลนะครับ เมื่อการนี้โจมตีหากเราสวมใส่ item อยู่4ใบทำลายมอน1ใบบนสนามแข่ง
ตัด ตัด
เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ
ของเกตใส่เรวทีน นี่อยู่ตรงกลางเลย
เป็น monster ถึกๆ 23,000
แบทเทิล หมื่นเดียว
ครับ
ชิวๆ หมื่นตี
ยกเลิกครับ ตัวนี้นะครับเคาน์เตอร์เราสามารถทิ้งการ์ดนี้จากบนมือเราระหว่างการโจมตี turn ของคู่แข่ง นะฮะและถ้าในช่อง drop เรามี world ต่างกัน3 world หรือมากกว่า ถ้าเราทำนะครับยกเลิกการโจมตีหาก มีคำว่า RC ดาฮาก้าในชื่อการ์ดอยู่บนสนามมีช่อง drop จั่วการ์ด1ใบซึ่งครับมีแตกต่างกันอยู่แล้ว ดากอนดาร์คเซตแล้วก็สตาร์ครับผม แล้วก็มี RC ในสนามตัวหนึ่งครับจื้อ
จั่ว หมื่นตี
เฮือ skill RC นะครับเมื่อการนี้ตาย3ชื่อ skill มันว่า RC ดาฮาก้าเฉยๆเหรอ อ๋อไม่มีชื่อ skill นะเมื่อการนี้ถูกทำลายนะครับผมสามารถทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อ call RC ดาฮาก้า ที่มีอยู่ในชื่อการ์ดหนึ่งใบนะครับ call เป็น
ตัวไหนก็มากเลย
นี่ครับสัญลักษณ์แห่งการชลบะ RC ดาฮาก้าดาเอวาซิส
สีเขียว
แวว คอมาเลย
จบเทิร์น
ครับผม เรื่องของผมนะครับดอ ชาร์จแอนดอ ขอคอครับ
เอ็กฟิว
นี่อะไรอ่ะ
เด็ก
มาดีครับ
จะโกงไหม
คอผู้ติดตามฝึกหัดโกโกโก โกโกโกครับผม skill เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะครับ The
เปิด 3
Perfect Ship มั้งนะครับเปิด3ใบ แล้วก็ เลือก monster ลูกพี่ราชันมังกรหรือ monster ที่มีไซส์3ไม่เกิน1ใบจากที่ดูนั้นนำขึ้นมือนำที่เหลือลงช่อง drop <laughs> เอานี่ขึ้นมือนะครับ
หนึ่งสอง
เป็น monster นะ เป็น monster แค่ transform ได้ไซส์3หรือสูงกว่า
อืม
นะครับผม ยิ้มเปรี้ยเลย
มาเฮ้ตัวอะไรก็มาเฮ้
แล้วก็ ทิ้งครับ หาก flag ของผมเนี่ยเป็นดราก้อนสวายสามารถทิ้งการนี้บนมือเพื่อชาร์จ2 gauge นะครับ ไง เท่านี้ผมก็สามารถนี่ได้แล้ว มือผมเหลือใบเดียว เทจัด
จบ turn ไปจบ turn ไป
ใช่ แต่ว่านั่นแหละ มันยังไม่ตายไง เนี่ย เห็นไหม
มาดิ
battle ครับ จบ turn ครับ ตีไม่เข้าครับผม ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆครับ เพราะว่า
อืม
มันตี
มันกันได้แค่มอนจ้ะ
ได้แค่ monster ไง monster 10,000นะใช่ไหมตีเข้าไป
เหรอ
ก็กลายเป็น23,000ก็ตีไม่เข้า penetrate ที่บอกแต่ ตีไม่เข้าอยู่ดี
ชาร์จเอือนดอ จ่ายหนึ่ง ทิ้ง ทิ้งดาบราชัน จั่วสอง อะไรเนี่ย ได้
มาเลย คุณต้องฆ่าผมไม่ตายแล้วล่ะ
ทิ้งจั่วสอง ให้แต่อะไรมาเนี่ย
ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าผมจะชนะเขาไหม แต่ว่าเลือดเขาเหลือแค่6หน่วย ผมต้องชนะ ผมไม่อยากแพ้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแข่งขันที่ดีงาม
หนึ่งเกตดาบผ้า
ทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อต่อสู้
สกิลทิ้งหา ดาบราชัน
เข้ามาเรื่อยๆ จริงๆนะ
มีอะไรดีบ้าง
ขนาดเขายังไม่ได้ใช้ overkill เลยเนี่ย
ใช้ไปแล้วใช้นี้ไปแล้ว
ขนาดเขาใช้ overkill แล้วเนี่ย
ถ้าไม่ได้ใช้นี้ใช้นี้บอกเลยดาบเป็น10
ไม่ขนาดนั้นหรอก
แต่เยอะกว่านั้นอีก อะไรดี มีอะไรดีบ้าง
ตอนนี้ถ้าจะใส่ดาบนี่คือ gauge เพิ่มหนึ่ง gauge ใช่ไหม
ใช่เฉพาะบนมือ
เฉพาะบนมือ
อืม
อะไร
เอ็กคาลิเบอร์ม่วง
นี่คุณเคยทำ damage โดยใช้ deck นี้นี่สูงสุดเท่าไหร่เนี่ย
จำไม่ได้20กว่ามั้ง
หลอนเลย ตอนนี้น่าจะเจ็บหนักนะครับ เพราะว่าตอนนี้มือผมไม่มีอะไรเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ภาวนาครับ นะโมตัสสะ
เก้าสิบสิบ สิบใบ
ฮ่าฮ่า นะโมตัสสะเด นะโมตัสสะ
ทิ้งดาบราชัน ใส่ อีกหนึ่งเกตใส่ดาบราชัน อีกอัน
เขามาของจริงนะเนี่ย นี่ถ้ามีเลือดแบบแค่11นะ ไม่น่ารอดจริงๆ
มา battle
ครับผม
skill นี้ใส่ดาบไป drop โดยจ่าย cost ใช่ไหม
อย่าบอกนะ
ใช่ใส่เทมเวลาบุรุษ
จะใส่เอ็กตาริบัน เอ็กคาลิเบอร์ จงเลือกคุณ
ใส่ไม่ได้สักอันแต่
ใส่ไม่ได้เหรอ
อันนี้ทิ้งดาบราชันมือไม่มี ดอกศักดิ์สิทธิ์ไม่มี เอาดาบง่อยๆไป
นี่ดาบทำได้เลย
หนึ่งหน่วยเอาลง drop ยกเลิกตี
ได้ตั้งครั้งหนึ่งเลยนะ
มันมีประโยชน์อยู่วันนี้
มีประโยชน์กับเด็กนี้มาก
ประโยชน์เฉพาะของมันนะ มา battle นะ battle อยู่แล้ว
มาสเก็ตบอร์ดมาตีเลย
ตีกลางเคาน์เตอร์ไม่ได้ อยู่เกต2
จาก21เหลือ19 skill ของไดวาซิสนะครับเมื่อการนี้ตายผมสามารถจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ หา flag ครับ <laughs> อยู่ใต้สุดเลยดากอนไดนะครับผม
ของใหญ่มาแล้ว
แล้วก็ทับไปเลยตุ้มแล้วก็บวกเลือดผม5หน่วยครับก็กลายเป็น24ครับผม
double counter ไม่ได้
2คีย์ใช่ไหมครับ
ใช่
เหลือ22
ชิวเนาะ 2
อ๋อ เหลือ20ครับ
1
บังคับยากจัง เหลือ19ครับ
1
เหลือ18ครับ
1
16ครับ
17
17ครับ
2
15ครับ
15จบ turn
เครียดเลยวะ
เครียดตีไม่ตาย
ดอ ชาร์จแอนดอ ฮ่าฮ่า
ได้ทั้งวัน
คอนะครับวงวานแห่งมังกรมาเดสทักเตอร์ครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่า
แปลกเปลี่ยนไปแล้ว
แฟกเปลี่ยนไปแล้วแต่ จ่าย3 gauge ครับผม
ที่ใหญ่
พาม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  transform ครับเป็นเทพมังกรขั้นสูงขั้นสุดยอดแห่ง
ใช่
<laughs> โอ้โหอ่านยากจังวะเทพมังกรขั้นสุดยอดแห่งปฐมกาลสีขาวกาเอ็นครับผม การนี้ transform ได้หากแฟลเป็นดาวก็ได้เท่านั้นนะครับถ้าการนี้ถูก transform อยู่ไม่สามารถถูกทำลายไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือและไม่สามารถถูกยกเลิกได้เมื่อเรา transform เป็นการนี้นะครับจั่วการ์ดจนกว่ามือผมจะกลายเป็น6ครับผม2 3 4 5 6ครับผม
ยาวๆ
มีแค่นี้จริงๆครับ โอเค มาละถึงเวลาผมเล่น
แบตหมดอ่ะ
<laughs> จะเล่นอะไรดีเนี่ยแหละ
ไม่ต้องเล่นตีมาจะเติมไปเลยก็ได้
เก่งเว้ย อ่ะ ผมใช้ความสามารถของเทพมังกรขั้นสุดยอดแห่งปฐมกาลสีขาวไกลนะครับผมสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อการนี้รับ penetrate หรือ double attack จนจบ turn เลยนะครับผมทิ้งวงวานแห่งมังกรมัน เมาเกรุสนะครับ ได้ผมเอา double attack ครับแล้วก็ skill ของตัวที่ผมทิ้งไปเมื่อการนี้จากบนสนามหรือบนมือนะครับถูกนำลงช่อง drop นำการ์ดไปบนสุดนะครับเข้าช่อง gauge หรือว่า charge gauge นั่นเองและหากผมมี monster size 3สูงกว่าจั่วหนึ่งครับซึ่งผมไม่สามารถหาได้จริง
จั่วไม่ได้
ๆนะฮะ
เอาเกรดมาแบ่งบ้างไม่ต้องการเกรด จะได้ใส่ดาบได้เยอะ
ผม call ครับ Disturb Hand Dragon คู่แข่งไม่สามารถจั่วการ์ดจากความสามารถการ์ดได้ครับ
ไม่จั่วเลย
เก่งไง
ตราบใดที่มันยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อ คิว ไม่ต้องจั่ว
โอ้ผมเล่นไม่เป็นเลยนะเนี่ยถ้ามือจะเก่งขนาดนี้
จบเทิร์นไหม
อ่ะ battle ครับ1 คีย์ครับ
5
2 คีย์ครับ
3
4 คีย์ครับ
ดอกเลือด เอาคำแนะนำเมอร์ลินขึ้นมา
double attack ครับตาย
จ่าย1ลงดอกเหลือ2ยกเลิกตี
โอเคครับผมจบ turn ครับ
เหลือเท่าไหร่เนี่ย15
ชิวๆ
ชิวดอ
เด็กนู้นนะชิวๆเด็กเนี้ยหัวร้อนแล้วเนี่ย จั่วไม่ได้นะจั่วไม่ได้นะจั่วไม่ได้นะ
ชาร์จแอนดอ มาทำไมเนี่ย
จั่วไม่ได้จับความสามารถก่อนนะสิ
คำแนะนำของเมอร์ลินไม่ได้จั่วดู
นั่นแหละ เทพไง
ลงเกตอันนี้ขึ้นมือดีป่ะเนี่ยดีแล้วมั้งอันนี้ลงดอก
เขาก็ยังเล่นได้อะท่านผู้ชม
5
15เมื่อกี้ 24ใช่ไหม
ดีเฟน 12,000
15 24 15 24 15 24 15 24ไอ้เมื่อกี้ผมโดนไป9หน่วยใช่ไหม ถ้าตอนนี้ก็ยังรอดอยู่มั้งถ้าไม่มีอะไรมากกว่านี้ เยี่ยพี่ดัน
1เกต1หน่วย เหลือ1
เฮ้ย ทำไมแบบ สุดยอดเลย หรือหนึ่งอ่ะโคตรท้าทายอำนาจของผม
แบทเทิล สกิลเลวาทีนซาเวด
ซาเวจอีกแล้วนะ
ทิ้งดาบราชันใส่ดาบราชัน
เดี๋ยว เรียบร้อยครับผม เฮ้ย
พื้นที
ก็คือถ้าตีเดี่ยวนี่คือไม่ได้ใช่ไหม
่ ตีเดี๋ยวเคาน์เตอร์ไม่ได้
ไม่ได้ตีเดี่ยวอยู่แล้ว
ใช่เพราะมันตีไม่เข้า
ไง
อ๋อเอามาเพิ่มเยอะ
ไง
ตีนี่ ตายไป ตายไป ทำลายมอนได้ชาร์จบวก2เป็น3จั่ว1จั่วเจออะไรเนี่ย
ไอเนี้ยถ้ามี monster 10,000ตีใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันตีทั้งสนามแล้วก็ตีเข้าหน้าด้วยจะเข้าไหมเข้าหน้าไหม
ไม่เข้าเลย ก็ตีเข้าหน้าก็ตี defense ไอ้นี่
อ๋อมันคล้ายๆ transform ใช่ไหม
นั่นเท่าไหร่
หมื่น
พัน
<laughs> พันเดียวพันเดียว
หมื่นขึ้นหมื่นเฉย
ทำไมเมา วันนี้เมามากเลย
ดูก่อนแล้วกัน ลิงก์ง่าย
อืม สามขีด
3
ผมเหลือ12ครับ
ลิงก์ง่าย
12นะ12ผมจะเอาตัวนี้นะเท่าไหร่ครับ
ลิงก์ง่าย4
สี่ขีด
4 4 4เข้าหน้าไปดิ
อืม อ่ะผมกันแล้วกัน มี RC ในดรอปนะครับจัวหนึ่งครับ
มันจะสแตน
<laughs> อ่ะครับ
ลิงก์ง่าย
เท่าไหร่ครับสี่ทีเนาะ
4
12เหลือ11 10 9 8 เหลือ8ครับ
8 อันไหนคุ้มกว่ากัน อันไหนคุ้มกว่ากันสารภาพมา
อนุอันนี้นั้น
ลิงก์อ่ะ
เหลือ5ครับ
จบ
เฮ้ยนี่ผมคิดว่าผมจะตายแล้วเนี่ย แล้วผมแล้วครับดอ
ชิว
ก็ประมาณนั้นแหละ Charge and Draw อืม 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 อืม
ตีมาเลยคิดอะไรเยอะ
ผมต้อง คิดให้รอบคอบไปก่อนอ่ะผมคอวงวานแห่งมังกรมาร reset back scale นะครับ ไม่ทำอะไรมากหรอก ผมไม่ใช้ความสามารถมันนะครับ แล้วก็ คอวงวานแห่งมังกรมารบา คีออน คอทับไปเลยครับ skill นะครับ เปิด3ใบครับ หากเป็น <laughs> monster นะครับ นำไม่เกิน3ใบนะครับ เข้า gauge ใช่ไหมครับ เมื่อการนี้คือสนามนำการ์ดบนสนามใบลง drop และนำ monster กี่ใบก็ได้จากลงตัวสามารถเข้า2 gauge ครับผม ถูกแล้วครับ
อืม
skill ตัวนี้นะครับ
เกรดเยอะ
ผมทิ้ง เทพมังกรขั้นสุดยอดแห่งปฐมกาลแห่งขาวตัวมันครับผม เอา double attack ครับ
อืม
ไม่มีอะไรเลยครับ ผมต้องพึ่งในชัยชนะครั้งนี้ battle ครับ2 คีย์ครับ ตีเข้าด้วย เอาดิ
เหลือหนึ่ง
2 คีย์ครับ
เตะ
เฮ้ย แล้วเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้เหลือ
เลือดไม่พอใช้
3ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
จบ attack phase ครั้งแรก
เออว่ะ
นะอะไรเลือดไม่พอใช้ด้วย
ไง เย้
โอ้ยนี่ บัฟไปใช่ไหม เป็นคนละตัว
ไม่ใช่คนละตัว
อ๋อเออคนละตัว
แล้วมันต้องเป็น
อันนี้ตัวฟาร์ม
ตัว <laughs> เย้ชนะแล้วท่านผู้ชมโอ้
มือแรกอะนะ เวทห้า ไม้ตายอีกหนึ่ง ไม่มี item ตั้งต้นอย่างน้อยก็ยังดีที่จั่วเจอเรวาทีนซาเวจ
เนี่ยการเนี้ยบอกเลยว่าแก้ทางได้หลาย deck มากจริง เนี่ยเจอเนี่ยตีไม่ได้เลย อย่างช็อตไดไอวาซิสนี่ก็แบบ ร้องไห้น้ำตาแตก โอเคครับผม ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับผม จะได้มีคนติดตามเยอะนะครับผม จะได้ดูคลิปใหม่ๆกัน บ๊ายบาย